มันเชื่อม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราไปขยี้
อืม
พอไปขยี้ตามันก็ทำให้
อ่า อ่า
อักเสบ
อืม
ไปหาหมอ
ค่ะ
หมอก็บอกว่าเยื่อแก้วตาอักเสบก็พักประมาณประมาณเดือนหนึ่งเดือนหรือสองเดือนก็จะดีขึ้นปกติ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ค่ะ
หมอก็ให้ยามาทายาหยอด
กับยา
น้ำตาเทียม
อ่า
อืม อ๋อ น้ำตาเทียมมา
แต่ไม่ให้กินห้ามกิน
อืม
เพราะว่าเขากลัวแพ้ เพราะว่าแพ้มารอบหนึ่งตอนที่ไป
อืม
อ๋อ
เขาคอแพ้
แสดงว่าไม่ให้ยากิน ให้ยาตาหยอดมา
ค่ะใช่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 พี่
ครับมันนั่นไปกินที่เขาคอมันแพ้แล้วมันกดประสาทมันมึนเลย
อืมอืม
อืม
หมอก็เลยห้าม
คุณก้อยจ๋าบอกเจ้านายไม่ยอมพักผ่อน
การเชื่อมนะครับ
อ่า
ใช่ความเชื่อมมันแรง
ควันเชื่อมใช่
มันเป็นสะสมเราขยี้ขยี้ขยี้
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเขาเขาจะงานเชื่อมเราจะไปเร่งไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
อืม
เราจะต้องค่อยๆทำไป
ใช่
อืม
อันนี้อยากให้มันเสร็จไวๆก็จี้เอาจี้เอาแล้วครับว่าน้องเอ้ยสะสมมาเนี่ย
อืม
เรียบร้อย
มัน
โอ้ย
ตาบอด
แต่ตอนนี้มันดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์เห็นแต่ว่าตัวหนังสืออาจจะลางๆครับข้าข้างขวาไอ้ยข้างซ้ายจะชัด ข้างขวาจะจะยังไม่ชัดเท่าไหร่ ยังมัวมัวๆแต่เห็นถนนเห็นคนนะปกติ
อืม
แต่ว่า
ไม่ใช่ก็
อืม
จะไม่เป๊ะ
ดูแลให้ดีเนอะตาดูแลให้ดี
ค่ะ เนาะ
ๆ ก็
แปดร้อยกว่า
เอ้า
รับผิดชอบให้ดี
ฮะ
ก็คือ เดี๋ยวไอ้ชายแป๊บนึง
ป้าถึงเจ้ามาพลมาเหลือแหะ
เอ้ย
อ่ะ
แปดร้อยกว่าพะนะ
เอา
ถึงเจ้าเฮียยังมาอยู่หยังพะเยห้องเนี่ย
เออ
อืม
เอาสัมภาษณ์จะจบเนี่ยเรา
อ๋อเออ
เรื่องตา
อ่ะ
แล้วสัมภาษณ์ของพี่เป็นไงเนี่ยตอนเนี้ยต่อที่ต่อ
อ่ะ ต่อ
ก็ก็ดีขึ้นแบตฮะ
เอา
เอา
อะไร
เพิ่นเอินเอา
เอา
อ่านให้เนี่ยครับ
อะไรกันนะ
ของพญพงษ์อย่าให้มาต่อยเด้อเสียงเด็กน้อยอะนะ
เดี๋ยวเราไปหาไอ้เก้าก็ได้
อ้าวนะคะ
เออน่าไปเลย
จบพอดี